ไหนเสื้อสูบมาดูสิ เสื้อสูบมาดู ติดไหม โอ้ คลิก 125i เนาะโซ่เนาะใช่ 125i ไหม นี่ปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งบ่อยนะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยดีนะครับนี่ เสื้อสูบนะครับเป็นรอยนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องแห้งมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับใส่แล้วก็มีควันนะครับ มีควันนะครับ มันก็จะมาเกาะหัวลูกสูบนะครับเนื่องจากว่าแหวนปัดแหวนอัดนะครับมันตายหมด นี่สังเกตนะครับนี่ด้านนี้นะครับ รอยดำนะครับ ฝาสูบก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ไอดี ไอเสียนะครับนี่ ไม่มีแรงอัดสตาร์ทไม่ติดนะครับควันไหลนะครับ เนื่องจากว่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งบ่อย นะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องได้ทำ โซ่แกะวาล์วเอาวาล์วมาดู ทีล่างนี้เอาไปคว้าน นะ ถอดบูทถอดอะไรออก ไป นะครับฝากเตือนด้วยนะครับ เช็คดีๆนะครับสำหรับพวกรถ4จังหวะโดยเฉพาะรถออโต้นะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายประมาณนี้นะครับนี่